มาถึงก็ ถอยตำด่ากัน โอ้ มาอีกคันมั้งนี่ ลองกอง เป็นไรตามไม่ติดบ่
ไหนลองย้ำย้ำ ย้ำ
ตามไม่ติดบ่
ต้องถอดเกียร์ไม่ได้ใส่เกียร์สองไว้
อ๋อ
ไปนี่ดีกว่าว่ะ เดี๋ยวกันเด้อ
ไม่ใช่มันปลดได้นี่เกียร์น่ะ
ต้องปลดได้ไหม
โอ้ย ปลดไม่ได้เลยเหรอ
แรงไหม
สตาร์ทปลดได้ไหม
ลมรั่วเหรอวะ
ปลด เออแบตก็หมดอ้าว
เอาสตาร์ทช่วยเลยให้เขาดันตูดนิดนึงได้ไหม
แช่แช่แล้วดันตูดดิ
เอาดันตูดเออเอาสตาร์ทช่วยเอา
เออ โอ้ย แบตเสื่อม ไปไหนอ่ะนั่น กลับบ้านบ่ ฮะ มา โอ้ยเสียเงินซื้อแบตอีกกำกำกำงานนี้ วิ่งก็ ไม่ค่อยจะได้เที่ยวเท่าไหร่ฝนตกฝนถล่ม เอ้ยเหนื่อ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 ยแบตก็เสื่อมอีก ไป โอ้เขาลุยต่อเลยวะ โอ้โห
กันแล้วได้เราเห็นรถอยู่เยอะไง
ไป
เราไปไปบอกกันอยู่ไง ว่าอะไรหรอ
เออฝรั่ง เดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้โน่นเดี๋ยวไอ้นี่เออแบต ทีมงานนี้ก็เขาลุยต่อนะ เอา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  ถอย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  เฮ้ย แม่เวียแม่เวีย อ้าวยังไง อ๋อมีทางหลบอยู่ สงสัยต้องไปเอาแบตน้องมะนาวมาแล้วมั้ง วิ่งได้เหรอ ฮะ บอ ข้างล่างอะ ได้กี่เที่ยวนี่ออยฮะได้กี่เที่ยวนี่วันนี้
ตัวนี้นะ
เออ
เที่ยว
ฮะ สิบ โอ้
เล่นเดี๋ยวเราแกพาไปกินปลาทู ปลาทูยังไม่ได้เลย
<laughs> สิบเที่ยว สิบเที่ยวก็ร้อยหนึ่ง อืม
อะไรสิบเที่ยวก็ห้าร้อย
ก็สิบเที่ยวก็ร้อยเดียวตัว
อะไรสิบเที่ยวเลย
อืม อ้าวก็ค่าขับไง อืม อืม แล้วเติมน้ำมันเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้เจอ
ไปเติม
ลองดูพรุ่งนี้ก่อน
วิ่งได้สิบเที่ยว เงือบ อ๋อ ดูฝีมือเข้าทางแคบนะครับ จบไหมรอบเดียวจบไหม โอ้ อันนี้สบายสบายครับรถเล็ก
มันยังอยู่กับพี่นี่ดิ
เดี๋ยวต้องเอาฮะ
มันอยู่กับพี่นี่สามร้อยดิ
อะไรนะ
อยู่กับพี่นี่สามร้อยกว่าบาท
แบ่งตังค์กันใช้ก่อน เหลือกี่บาท
สองพันจะให้มาสองพัน
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ไอ้ ไอ้เนื้อผมเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม อันนี้หกร้อย
<laughs> ผสมผสมมัน ผสมผสมกันไป
เจ็ดร้อย
นี่ ค่าขับอ่ะ
มีแค่นี้เลย
ค่าขับอยู่ในนี้เท่าไหร่ดิ สองพันเท่าไหร่
สองพันเจ็ด
ขับกี่วัน
ห้าวัน
เอากี่บาท
ห้าวัน ก็พี่ให้ตัวไหนก็ตามที่พี่ให้เลย
เอาไปพันห้า
นับเอาไปเลยบ่
เออ
ยับ
พี่ก็ไม่เหลือเดี๋ยวไปซื้อแบตอีก
ยับ แล้วไปฮาโรอยู่ไหนจ๊ะ ครับ
เออ
ผมจะทันได้จ่ายเขาด้วยนี่
อ้าว
ยังไม่พอเลยคุณไอ้ได้ที่นี่ไปก็ได้สี่พัน
ไป กลับบ้านแล้ววิ่งไม่ได้แล้ว โอ้แบตก็เท่าไหร่แล้วแบตอะลูกหนึ่งอะ
จะไปเลี้ยวล่ะ
ฮะ
เลี้ยวเปลี่ยนเปลี่ยนได้ตอนไหนนี่
อะไร
บางวามันไม่ติดแล้ว
ฮะ
ไปเลี้ยว
ไฟเลี้ยวไม่ติด
มันมันจะหายแล้วพี่
โอ้ยไฟข้างหลังอะ
อะไร
ไหนเปิดดูดิ
เรือในที่เดียวเองประมาณมองไม่เห็น
โอ้ยเห็นอยู่ เห็นอยู่ เดี๋ยวซื้อมาให้ จะบอกว่าสิบล้อมาทางนี้นะ โอ้มันจะเลี้ยวพ้นไหมนี่ โอ้ยดู เลี้ยวไม่พ้นครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเลี้ยวได้ไหมนี่ มา โอ้ ถอยตูดไปบ่ เอ้ยลบ ต้องถอยแล้วก็ตรง นะครับ โอ้ นี่ ต้องแบบนี้ครับ จะเลี้ยวเลยไม่ได้ครับ วันนี้ได้สิบเที่ยวครับ เหลือๆ เออตอนออกนี่ ได้นะ ตอนเข้านี่เข้าไม่ได้ครับ ด้วยนั่นโยกอยู่นั่นไอ้หลงโยกอยู่ คอยดูหลงนะจะเลี้ยวเข้าได้ไหม หักหลายรอบเลยหลง หนักหลังหรือเปล่าวะ หน้าลอยอะหักยาก เนี่ยแค่นี้ได้เงินเยอะนะครับรถยังไม่เสียเลย เที่ยวละร้อยยี่สิบบาท เออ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  เอาเอาเอาหลุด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 ถอย ด่านแรกผ่านมาได้แล้วเหลืออีกด่านหนึ่งครับ น่าจะต้องสูตรถอย ใช่ไหม อันนี้เลี้ยวฟึบไปเลยครับ วันนี้กี่เที่ยวครับฝรั่ง
สิบเที่ยวเองครับวันนี้
สิบ <laughs> ทำไมมันติดขัดอะไรครับ
ฝนตกครับผมกำลังได้เลยนะครับเนี่ย
ฝนตก โอ
แป๊บเดีย้วเลยสิบเที่ยว
ตกแต่กี่โมง
ตก กินข้าวเสร็จวิ่งได้สองสามเที่ยวตกแล้ว
อืม
ตกก่อนประมาณบ่ายโมง
เหรอ
ครับผม
รถพังไปกี่คันแล้วทีมงานเนี่ยตอนนี้
ของผมละที่บ้านของผมนะ
อืม
เมื่อวานสอง
เมื่อวานสอง
วันนี้หนึ่ง
วันนี้อีกหนึ่ง
ครับผม
อืม
ต้องดูไล่ต่อไปครับผม
คันนี้เหรอ
โอ้ยายา
<laughs>
ยังไม่มีอะไรกินเลยคันนี้อ่ะ
ต้องต้องซื้อเหล้ามาเส้นทุกวัน
โอ้ผมเส้นทุกวัน
ก่อนโรงงานเลยสัก เอ่อขวดเล็กบาร์ขวดเล็กหรือไม่ก็กักหนึ่งมาก็เส้นก่อนเออก่อนโรงงาน
ผมเส้นทุกวันเลยผมอ่ะ ครับ เส้นทุกวันเลย
โอเค
รถผมอะ
โอ้
เส้นวันละขวดนอน
เบจริงเหรอ อ่าได้เงินหมื่นยัง
โอ้ยังเลยครับเสียเงินห้าพันยังไม่เห็นเลยตอนนี้ครับผมผมมาสิบวันละ
<laughs> นี่
ยังไม่เห็นตังค์ห้าพัน
ยังไม่เห็นห้าพันเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ย
ผมว่าทำไปงั้นแหละงานพอได้ทำ
พอได้ทำ
ครับผม
ทำเล่นๆ
ครับทำเล่นๆ
แก้เหงา
ครับแกงเอา
อืม
ดีกว่าจอดครับผม
ใช่ไหม
ครับ
โอ้ดีกว่าจอดเลยเหรอ อ๋อก็ประมาณนี้นะคลิปนี้บ่าวออยก็ห้าวันพันห้าก็ได้อยู่วันละสามร้อย ผมก็ไม่ได้เหลืออะไรแล้วครับ ต้องไปซื้อบงซื้อแบตนะครับ ในทีมงานสาแก้วนะ โอ้